สวัสดีครับกับผู้ Chao Service นาทวีนะครับนะ วันนี้ก็ มา แชร์ประสบการณ์นะครับนะ ในการซ่อมเทอร์โบนะครับนะนี่ นี่ก็ซ่อมเทอร์โบ D โฟร์ ดี นะครับ คันนี้ <coughs> อาการรั่วนะครับนะเทอร์โบคันนี้ เทอร์โบรั่ว แต่ไม่ใช่รั่วอันนะครับนะมันออกทางข้างนี้นะครับนี่ ลูกตาครอบนี้มันไหลออกทาง อ่าออกทางนี้นะครับนะ แล้วทางนี้ ตัวนี้โบอะไรไม่ฮ้อนไม่ไรนะครับนะถึงไม่ได้ไม่รุ่นไม่ไร แว่นตัวหลังก็ไม่รั่วครับ แล้วก็แว่นชุดหน้าก็ไม่รั่วครับแห้งดีเท่านี้ ครับ อันนี้ก็ ซ่อมแบบประหยัดประหยัดนะครับนะ ให้กับลูกค้าบางคนพอลูกค้าบางคนเขาก็ไม่มีเบี้ยเขาหน่อยนะครับนะแต่ แต่อาการมันรั่วมากครับคันนี้หยอจะได้ก็คือยางโอริงตัวนี้นะครับนะ บนตัวนี้ก็อยู่ นี่นะครับมันอยู่หน้าหลังเนี่ย ครับชุดหลังนี่ นี่เราซ่อมแบบประหยัดให้กับลูกค้าบ้างนะครับนะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนหนึ่งชุดนี้มันหลายพันครับไม่ใช่ได้ครับ ทั้งขาชุดซ่อมมันขาเองมันกันนู่นครับเสียพันไปครับ อันนี้เราซ่อมแบบราคาประหยัดนะครับนะ อันนี้ก็ แล้วแต่สมควรนะครับนะ ก็ การลูกค้าบางคนก็เหมือนที่ว่าครับทุนเขาหน่อย เราก็ต้องช่วยช่วยกันบ้างครับนะบางที่ <coughs> ถ้าเราเห็นแก่เบี้ยเองมันก็ไม่ดีครับ <coughs> แต่ถ้าว่ามันร่วมมันรัว ก็ว่ากันอีกที่นะครับนะแต่เว้นตัวหน้านี้รัวครับ หรือว่าเว้นตัวหลังนี้รัวหรือว่ามันรุ่นนะครับนะมีเสียงงอนเรื่องอะไรก็ เราก็ค่อยว่าดีที่นะครับนะแต่ถ้าว่าอาการหลังไม่รัวหน้าไม่รัวรัวตรงกลางนี้ก็ นี่ครับเปลี่ยนเฉพาะยางโอริงนี้ ให้กับลูกค้านะครับนะราคาก็ไม่น่าเกินครับ ก็โอเคนะครับนะ ครับนี่ก็ไม่มีอะไรมากโอเคเชฟประสบการณ์ ในการซ่อมเทอร์โบ D โฟร์ ดี ประหยัดราคากับลูกค้านะครับนะ คันนี้ก็สปา เหนียวนะครับสักครู่ ก็ไม่มีนะครับก็ นี่ก็คงจะประกอบกับแล้วครับ ก็ฝากไว้กันครับนะกับผู้ Chao Service นาทวี ก็ รับซ่อมเทอร์โบ เดิมๆนะครับนะ แล้วก็รับทำหัวฉีดความเร็วแล้วก็หัวฉีด เครื่องบินที่นะครับนะ ทุกรุ่น แล้วก็ หัวฉีดดีเซล เฉพาะความเร็วนะครับนะ ครับ โอเคครับผม ก็ฝากติดตามกันนะครับนะ กับอู่ Chao Service นาวี มีปัญหาเรื่อง ช่วงล่างเครื่องยนต์ อ่า แล้วก็ รับท้ายของเหลว ครับมันเครื่องใส่กลองมันเกียร์มันพวงท้ายนะครับนะครบเลยครับอะไรว่า แล้วก็รับซ่อมเทอร์โบ ครับ โอเคครับผมฝากไว้ เพียงแค่นี้นะครับนะกับอู่ Chao Service นาวีครับสวัสดีครับ